สวัสดีปีใหม่นะคะ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วจ้า แม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันจันทร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นคือรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ ทางสวนของเรานะคะจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วเนาะ บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านนะคะ ในวันนี้ถือเป็นการลงคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่ค้ามาจัดชุดโปรต้อนรับปีใหม่กันค่ะ แม่ค้าจัดชุดโปรมาให้ถึง ห้า ต้นนะคะ ในราคารวมส่งเนาะ สำหรับลูกค้าที่พร้อมโอนนะคะ รับไปในโปร ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ชำระแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ รับไปในโปร ห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า วันนี้นะคะแม่ค้ามีเวลาน้อยนะ แม่ค้าจัดชุดมาเพียงแค่ สิบสอง ชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีจัดสำรองเพิ่มนะคะ ลูกค้านะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่พลาดจาก อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นี้แล้วนะคะ แม่ค้าฝากกดติดตามไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าแม่ค้านะคะขอแบ่งเวลานะคะ เพื่อจะได้มีเวลาทำงานหน้าสวนนั่นเองค่ะอ่ะ สวนด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ เราจะทำงานเพียงแค่สองคนกับแฟนเท่านั้นนะคะ ก็เลยจะขอแบ่งเวลาทำงาน แบ่งเวลาขายต้นไม้และแบ่งเวลาในการแพ็คจัดส่งนะคะ ตามรอบออเดอร์ที่แม่ค้าได้นัดส่งของลูกค้านั่นเองค่ะ ก็อยากจะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ แม่ค้าไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เพียงแต่ว่าแม่ค้ามีงานหน้าสวนที่ต้องทำ ถ้าไม่พร้อมคุยแม่ค้าจะไม่เปิดแชทอ่านเพื่อเวลาในการเช็คออเดอร์นะคะ จะได้ง่ายในการตอบกลับของแม่ค้านั่นเองค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านเข้าใจในการทำงานของแม่ค้าด้วยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไม้สวยๆทั้ง สิบสอง ชุดจะถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ แม่ค้าจะแนะนำให้ชมทีละชุดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะ ไม้ชุดนี้นะคะมีทั้งหมด ห้า ต้นนะคะ เริ่มที่ต้นแรกเลยนะคะ ลายใบสวยมากๆเลยนะคะสำหรับไม้ด่างต้นนี้นะคะ แม่ค้าจัดสุดรักให้หนึ่งต้นค่ะ และต้นที่สองนะคะแม่ค้าจัดมงคลปฐมให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้บอกเลยว่าโตไปสวยมากๆเลยนะคะจะคลี่ใบใหม่ให้ดูนะคะว่าอ่ะใบใหม่เขาด่างนะคะลูกค้านะสำหรับมงคลปฐมต้นนี้ค่ะและต้นที่สามนะคะแม่ค้าแม่ค้าจัดเพชรไพฑูรย์ฟอร์มใบดกๆให้อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนต้นที่สี่นะคะแม่ค้าจัดนินระเพชรให้จ้าส่วนต้นที่ห้านะคะต้นนี้นะคะเรียกว่าบางใหญ่หน้าแดงนะคะต้นนี้บอกเลยว่าโตไปสวยแน่นอนค่ะแล้วก็ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะลูกค้านะค่ะสำหรับชุดใน อี พี ที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะแม่ค้าจัดชุดโปรมาให้ห้าต้นนะคะในราคาที่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทและห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะลูกค้าพร้อมโอนรับไปในโปรที่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะและสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะรับไปในโปรที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะต่อกันที่ชุดที่สองนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าคัดศิลาหุ้มทองหน้าอ่ะหน้าสวยเลยแหละต้นนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามีความเคลือบทองนะคะแล้วก็ติดด่างชมพูด้วยนะต้นนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองค่ะต้นที่สองนะคะแม่ค้าจัดอ่ะทรัพย์เจริญให้อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดศิลาเพชรให้หนึ่งต้นค่ะส่วนต้นที่สี่นะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดฮิริกุลชัยนะคะฟอร์มนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะลูกค้านะส่วนต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดปานตะวันให้หนึ่งต้นค่ะ หน้าไม้นะคะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้เนาะอยู่ในชุดที่สองนะคะท่านใดที่ชอบนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์ยิงตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะไม้ทั้งสิบสองชุดนี้นะคะใน อี พี ที่สามสิบเอ็ดแม่ค้าไม่มีจัดสำรองให้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะแม่ค้าขออนุญาตพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ชุดที่สามนะคะค่ะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะใครที่ยังไม่มีเทพสายลุงสะสมบ้างคะแม่ค้าจัดมาไว้อยู่ในชุดที่สามนะคะอ่ะและต้นที่สองนะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดนพเก้าให้หนึ่งต้นค่ะ ส่วนต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงค่ะ อ่ะต้นที่สี่นะคะแม่ค้าจัดหลวงปู่สิทธิ์ให้อีกหนึ่งต้นนะคะและต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดพันดาวให้อีกหนึ่งต้นค่ะ ค่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้นะคะอยู่ในชุดที่สามค่ะพร้อมโอนห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเก็บเงินปลายทางห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ต่อกันที่ชุดที่สี่นะคะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดเพชรสุวรรณโชติมาให้หนึ่งต้นนะคะให้ดูลายใบใกล้ๆนะแม่ค้าคัดหน้าไม้ด่างมาให้นะลูกค้านะอ่ะส่วนต้นที่สองนะคะแม่ค้าจัดรัตนสินนะคะมาให้อีกหนึ่งต้นค่ะและต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดเดือนมกราคมมาให้ด้วยนะคะต้นที่สี่นะคะแม่ค้าจัดสาลิกาลิ้นทองให้นะคะต้นนี้นะคะเป็นไม้เก่านะคะชื่อเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะอ่ะส่วนต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดพันดาวให้อีกหนึ่งต้นนะคะอ่ะมาดูกันค่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สี่นะคะมาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะแม่ค้าจัดเก้าทับนะคะรายใบแบบนี้นะอ่ะให้ลูกค้าดูนะคะถ้าชอบก็ เอฟ นะคะสำหรับชุดที่ห้านะคะบอกเลยว่าไม้ด่างทั้งสองต้นด้านหน้านี้ก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับการจัดโปรนะมากันต่อนะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดเศรษฐีพันล้านให้อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดเดือนมีนาคมค่ะต้นที่สี่นะคะแม่ค้าจัดศิลาเพชรให้อีกหนึ่งต้นนะคะลูกค้านะและต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเอกวาดอร์นะคะเป็นอ่าหรืออีกชื่อหนึ่งนะคะเขาเรียกว่านีออนสีม่วงนะคะไม้ต้นนี้นะคะถ้าอ่าเมื่อเริ่มโตไปแล้วนะคะเขาจะออกลักษณะออกโทนสีม่วงนะคะต้นนี้คือแบบว่าอ่ะสวยมากๆเลยนะคะตอนเล็กๆเขาอาจจะไม่มีแบบว่าไม่มีสิ่งที่น่าดึงดูดตาให้เรามองเลยนะคะแต่ถ้าเขาสร้างหัวนะคะเขาเริ่มผลัดใบใหม่ออกมานะคะสีเขาจะค่อยๆชัดเจนขึ้นนะคะอ่ะใครที่ยังไม่มีสะสมนะคะสำหรับเอกวาดอร์นะคะลองเอฟไปเลี้ยงดูสักต้นนะคะลูกค้านะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะอ่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่ห้าค่ะชุดที่หกนะคะเริ่มกันที่หน้าไม้ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดพรหมพิมานให้หนึ่งต้นนะคะอ่าและต้นที่สองนะคะต้นนี้ชื่อว่านารีบุรพาค่ะต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดสองฝั่งโขงหน้าแดงๆให้อีกหนึ่งต้นนะคะและต้นนี้นะคะเป็นต้นที่สี่นะคะแม่ค้าจัดไตรภพให้อีกหนึ่งต้นค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบนะลูกค้านะมีชื่อว่าเทพคีรีค่ะอ่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่หกค่ะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนห้าร้อยเจ็ดสิบบาทและสำหรับลูกค้าที่ชำระแบบเก็บเงินปลายทางนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะที่ชุดที่เจ็ดนะคะอ่าเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดเทพอักษรามาให้หนึ่งต้นนะคะต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้ารับไปแล้วสามารถขยับไซส์เป็นห้านิ้วหกนิ้วได้เลยนะคะอ่ะต้นที่สองนะคะนพเก้านะคะโทนออกป้ายขาวอมเหลืองนะคะแล้วก็มีแต้มป้ายชมพูให้ด้วยนะคะอ่ะต้นนี้สำหรับนพเก้าต้นนี้นะคะมาครบทุกโทนสีเลยนะคะลูกค้านะสวยนะคะลูกค้านะ อ่ะและต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดพญานาคราชด้วยนะคะส่วนต้นที่สี่นะคะต้นนี้นะคะใช้ชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะซึ่งแผลงมาจากอสงไขยนั่นเองค่ะและต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดสาวคลองหลวงให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้บอกเลยนะคะเป็นฟอร์มที่ใบดกมากๆเลยนะคะอ่ะเหมาะมากๆเลยค่ะอ่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะลูกค้ารับไปสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งไปตั้งรับแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะให้แค่ รับแดดแค่ช่วงเช้าเท่านั้นนะคะลูกค้านะอ่ะไม้ถ้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะใครชอบรีบโทรมาเลยจ้า กันที่ชุดที่แปดนะคะเริ่มกันที่หน้าไม้ต้นแรกเลยนะคะแม่ค้าจัดสุดรักมาให้อีกแล้วค่ะบอกเลยว่าชุดโปรนะคะไม่ว่าชุดไหนนะคะลูกค้านะคุ้มทุกชุดนะคะอย่าลังเลนะคะหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะสุดรักหนึ่งต้นค่ะและต้นที่สองนะคะแม่ค้าเอาใจไม้เก่าเนาะอ่ะมีชื่อว่าคมขวานเขียวนะคะ อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะอ่ะและต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดตับเดือนมาให้อีกหนึ่งต้นนะคะมีชื่อว่าเดือนกันยายนค่ะใครที่ยังไม่มีตับเดือนต้นนี้บ้างนะคะเอฟได้นะคะอยู่ในชุดที่แปดค่ะ อ่ะต้นนี้นะคะเป็นม้าแก้วนะคะซึ่งเป็นม้าแก้วอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะคะจะมีลักษณะใบยาวนะคะพื้นใบออกสีแดงกระดูกแดงนะคะแล้วก็จะมีอ่ะเม็ดนะคะเม็ดสีแดงนะคะสำหรับม้าแก้วต้นนี้นะคะและต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดทรัพย์เศรษฐีนะคะกำลังกัดสีสวยๆเลยนะคะต้นนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นนี้นะอ่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะลูกค้านะอ่ะถ้าลูกค้าชอบนะคะอยู่ในชุดที่แปดค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่เก้านะคะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัด ธาตุบางแก้วมาให้หนึ่งต้นนะคะเป็นหน้าที่สวยมากเลยนะคะสำหรับธาตุบางแก้วนะคะใครที่ยังไม่มีแม่ค้าจัดชุดโปรมาให้แล้วนะคะลูกค้านะอ่ะต้นที่สองนะคะแม่ค้าจัดนพเก้าให้หนึ่งต้นค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะใครที่เกิดเดือนนี้นะคะจัดไว้หรือยังคะถ้ายังนะคะแม่ค้ามาเอามาจัดชุดโปรไว้ให้แล้วนะคะลูกค้านะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหยกกำมะหยี่นะคะต้นนี้พอโตไปนะคะไม้เริ่มหัวแก่นะคะจากกระดูกดำๆนี้นะคะเขาจะกลืนพื้นทั้งใบเลยนะคะเป็นสีดำนะคะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งต้นนะคะสำหรับหยกกำมะหยี่นะคะส่วนต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดสองฝั่งโขงนะคะหน้าแดงๆให้อีกหนึ่งต้นนะคะลูกค้ารับไปนะคะแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะค่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่เก้าค่ะ ที่สิบนะคะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับชุดที่สิบนะคะต้นเดียวก็คุ้มเลยนะคะลูกค้านะแม่ค้าจัดเจ้าปอแก้วมาให้หนึ่งต้นค่ะและต้นที่สองนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะอ่ะลักษณะโทนสีแบบนี้นะคะใครชอบนะจ๊ะรีบโทรมานะคะอยู่ในชุดที่สิบนะคะลูกค้านะและต้นอ่ะต้นที่สามนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าราหูอมจันทร์ค่ะ ส่วนต้นที่สี่นะคะต้นนี้นะมาแก้วค่ะและต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจะสีกาญจนาให้อีกหนึ่งต้นนะคะลูกค้านะอ่าหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่สิบค่ะพร้อมโอนห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเก็บเงินปลายทางห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะที่สิบเอ็ดนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดจังหวัดมุกดาหารมาให้หนึ่งต้นนะคะส่วนต้นที่สองนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูลายใบใกล้ๆเนาะอ่ะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดสุดรักมาให้หนึ่งต้นด้วยจ้าและต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดเทพสายรุ้งแผลงนะคะต้นนี้ออกลักษณะอ่าด่างขาวด่างเหลืองนะคะสำหรับเทพสายรุ้งแผลงเนาะและต้นที่สี่นะคะแม่ค้าจัดปานตะวันมาให้หนึ่งต้นค่ะส่วนต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะมีชื่อว่าหนุมานคลองเมืองค่ะอ่ะหน้าไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สิบเอ็ดนะคะถ้าชอบชุดนี้นะคะรีบโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้าได้เลยค่ะที่ชุดที่สิบสองนะคะอ่ะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะอ่ะแม่ค้าจัดเมืองเกราะเกตมาให้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่มีนะคะสำหรับชุดนี้ไม่ควรพลาดค่ะต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดเศรษฐีพันล้านให้อีกหนึ่งต้นนะคะให้ดูลายใบนะลูกค้านะรับไปสามารถเปลี่ยนอ่ะขยับไซส์เป็นห้านิ้วหกนิ้วได้เลยนะคะและต้นที่สี่นะคะเอ้ยขอโทษค่ะและต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดหลวงปู่ทิมให้อีกหนึ่งต้นนะคะลูกค้าท่านใดที่เคยชมคลิปของแม่ค้าเรื่อยๆมานะคะจะรู้ว่าหลวงปู่ทิมนะคะตอนโตเป็นไม้ที่สวยและมีเสน่ห์อีกหนึ่งต้นค่ะอ่ะมาต่อที่ต้นนี้แล้วกันนะคะแม่ค้าจัดดาวเหนือให้หนึ่งต้นนะคะและต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าแดงสยามนะคะเป็นไม้เก่าอีกหนึ่งต้นนะคะใครที่ยังไม่มีบ้างนะคะชนบอกเลยว่าต้นนี้นะคะอ่ะชุดนี้บอกเลยนะคะว่าชุดนี้น่ารักมากเลยนะคะอ่ะมาไม้ทั้งห้าต้นนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สิบสองนะคะใครที่ชอบนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะแม่ค้าจัดชุดโปรใน อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะคะมีทั้งหมดสิบสองชุดนะคะลูกค้านะแม่ค้าจัดมาให้ที่สำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทและสำหรับลูกค้าที่ชำระแบบเก็บเงินปลายทางนะคะห้าร้อย เก้าสิบ บาทนะคะ เป็นชุดสุดคุ้ม สองต้นแรกคุ้มแล้วนะคะ สามต้นด้านหลังคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชุดโปรต้อนรับปีใหม่นะคะ ทั้ง สิบสอง ชุดนะคะสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอน ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เรามีรอบจัดส่งในวันอังคารที่ สาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางสวนของเรานะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ เราจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่โทรมาแล้วนะคะ อาจจะแม่ค้าอาจจะไม่ได้รับสายนะคะ ให้ลูกค้าใจเย็นๆแล้วพยายามติดต่อกลับมาหาเราใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ และแม่ค้านะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube บ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการลงคลิปขายต้นไม้ใน อี พี ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ